โอ้ยโอ้ยโอ้ยแกเร็ว
นี่ไง
มา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับ
สวัสดีการชุกชน สวัสดีครับ ไม่รู้ตัวไม่รู้ตัวรีบตัดเลยรีบตัดเลย เฮ้ยเงียบ เฮ้ยนิ่งมาก
ยาวมากดูดิ
นิ่งมากเลยอะยาวมากไหนวิธีการตัดเล็บบอกหน่อย
คือต้อง <laughs> ขาหนีบ เพื่อให้ตัวเขาไม่ขยับนะแล้วก็เอาเขางอนหงายแล้วก็ตัดเล็บ อ๋อเล็บแล้วก็เล็บเขาจะอยู่ข้างในก็ต้องดันออกมาเห็นไหม อยู่ในอุ้งตีนเห็นไหม
<laughs> อุ้งเท้า
อุ้งเท้า
<laughs> โอ้ยเล็บยาวเนาะ
แล้วก็ตัด อ๋อแล้วก็ต้องตัดเนี่ยห้ามเข้าเนื้อตรงนี้เด็ดขาด
เพราะมันจะมีสองสีอะสีชมพูกับสีขาว
ไม่งั้นเลือดไหล ใช่ใช่ใช่เนี่ยสีชมพูเนี่ยตัดไม่ได้เลยห้ามเลย
เฮ้ยทำไมวันนี้ซุกซนนิ่งจังเลยอะโอ๊ต
ยอมให้ตัดไหมอันนี้กดอยู่แล้วนะฮะ กดอยู่แล้วไม่ต้อง เช็คเล็บเช็คเล็บอันนี้ยาวนะยาวนะ ไม่หือไม่อือไม่เลยเหรอ
ชุกชุกชุกซน ยอมแต่โดยดีเลยเหรอคะฮะ รู้ตัวไหมเนี่ยว่าเขากำลังตัดเล็บหนูเนี่ย
เหมือนไม่รู้นะ
เออระวัง นอนดีๆค่ะชุกชน
เริ่มรู้แล้วเริ่มรู้แล้ว
<laughs> ทุกคนบอกว่าหนูไม่ไหวแล้ว
เล็บยาวเล็บ
ทำอะไรผมเหรอครับผม
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วไหนดูสิมีเล็บป่ะ เดี๋ยวดิมาควรต่อควรต่อสิแน่จริงควร ให้นมน้องชุกชนเป็นรางวัล
ลองเลย
นมแพะสิริชัยมามามา ซุกมัม
ได้กิน
กินไหมอร่อยไหมชอบไหม ชอบชอบเลยใช่ไหม เนาะถ้าหนูน่ารักแบบเนี้ยก็จะให้นมบ่อยๆโอเคไหมคะ รู้คุณค่าอาหารทุกอย่างอย่ากินทิ้งขว้างเป็นของมีค่าเข้าใจไหมคะซุก โตมาแล้วเนี่ยหนูต้องเป็นคนรู้จักอดออมกินข้าวให้หมดเพราะไม่งั้นหนูก็จะสงสาร พี่แพะนะลูกเพราะพี่แพะเขาต้องดูดนมออกมาให้หนูกินนะพี่แพะเนี่ย ดังนั้นหนูต้องกินข้าวให้หมดโอเคไหมกินนมให้หมดเหลืออีกนิดนึงกินให้หมดเร็วค่ะ
นกมันจะฟังแกไหม
แต่เราก็มีหน้าที่สอนเขาให้เป็นแมวที่ดีนะ เขาก็เป็นน้องของเรานะ
แม่ฟังไหมฮะ
บายบาย
บ๊ายบาย
บายบายครับพี่พี่
อ้อย